ฮัลโหล
เหนื่อยมาก
สวัสดีทุกคน
เหนื่อยปะ
วิ่งมา ไป gate ผิดไง เลยต้องวิ่งมา
จริงปะเนี่ย
โคตรโบ๊ะเลย
ไปเดินนี่คนเยอะมากเลยไป พอนไป เร็ว
Let's say that we can go push back a little bit so when they coming we have space. ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วดิ Right down.
Hi everyone. Sorry because my phone
มาแล้วมาแล้ว Okay, we have to quiet down, quiet down, guys. Quiet down. มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมนี่อ่ะ เน็ตขิด โอเค รอเน็ตแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ ทางนี้ไม่ขิดนะ แอดมินอยู่ที่อเมริกาใช่ค่ะ Go, you can go.
Can we go get flowers?
Go ahead, go ahead.
Can we go?
Yeah, just go get flowers. ชาลอตอยู่นี่ อ๋อ บ้านอิงฟ้า นี่พี่ฟ้าอยู่นี่ โอเคนะ ฟ้าเล่นกับหมาอยู่
Yeah, back up.
Let's back up a little bit, guys. นี่มีดอกกุหลาบให้ I think Ingfa is gonna take the dog.
I was gonna bring her to her hotel. Oh, I've seen it in real life.
ฟ้าอยู่ตรงนู้นไงเห็นไหมดอกไม้ เห็นแล้ว โอเค คนเยอะมาก อุ้ยพี่ฟ้าจะใส่หมวกแล้ว เอ้ย <laughs> เป็นไง ลุคนี้ดีไหม Yeah, she does. ไปไหนแล้วพี่ฟ้า โอเค อยู่นี่
หมวกด้วยหมวกคาวบอยเห็นป่ะของพี่ข้างนอก
เอ้ยมีเซอร์ไพรส์นี่เซอร์ไพรส์มาแล้วเซอร์ไพรส์มาแล้ว เตรียมกันไว้
บังตุ๊บตับ
ใช่
It's okay ค่ะ We share, we share, we all share. ขอถ่ายได้ไหม เขาไลฟ์สด
อุ้ยมีป้ายไฟมาด้วยอ่ะ ดูดู น่ารักมากแฟนคลับเอาป้ายไฟมาต้อนรับอี เธอต้องใจเย็นๆนะ
แฟนรักค่ะ
Sorry. Sorry guys. You have to go to Charlotte. Yep.
เกี๊ยวไหม
No. พี่ฟ้าให้ช่วยแปลไหม
ฮะ
ช่วยแปลไหม
ได้ Thank you for warm welcome.
ให้หนูแปลอะไรพี่ฟ้าพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อนี่มันแปลไทย
ไอ้
ขอบคุณที่มารับนะคะ
She said that thank you for coming to pick her up and welcome her.
มันเขินอ่ะเธอทำไม
ไอ้เดี๋ยวนะ แอดมินทำหลายอย่างแป๊บนึงนะ
No, I don't want a picture with her. I don't want to ruin the picture. Oh yeah, this thing. Does she want one with this in it? I know, it's so hot. Where's Charlotte? Over there.
มีแฟนคลับทำเสื้อมาให้ พี่ฟ้าเขิน เฮ้ยพี่ฟ้าร้องไห้เลยซึ้ง ฟ้าร้องไห้เลยฟ้าซึ้งมาก
Don't cry, love. You be
น่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะที่น่าจะมีรูปเกี๊ยวแล้วก็รูปพ่อพี่ฟ้า เกี๊ยว
How did you get over there?
ช่วยแปลให้กับพี่ฟ้าพูดอังกฤษใช่
Can I take a picture with you? Okay, no, I don't want to look at you.
พี่แวนอันนี้ของพี่ฟ้า
Sorry, I'll switch. Nervous.
ใส่หมวก
หมวกจะหักแล้วเนี่ยพี่ว่า
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ไปไว้ตรงนั้น
ได้ มีพวงเงินด้วย โอเคชาลอตน้องชา Yeah.
แต่ว่าตอนเนี้ย
เราให้ไปทางนู้นไหม
อ๋อ
หรือว่ายังไงดี
เอาแต่ข้างนอกออกไปคือมันเปียกเลยใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
ให้ไปมุมนู้นไหมพี่แวน
ไม่มุมนู้นไม่ได้เพราะมุมนู้นขวางคนเข้าออกเลย
Spicy snack. It's a lot.
Spicy snack แบบว่าเออเผ็ดๆเลยขนมเผ็ด
For Charlotte and
ได้ได้ You guys, you go to the concert tonight?
ฮะ
เขาจะไปคอนเสิร์ต
ใช่ เราไปมุมนู้นได้นะ เพราะว่าไม่มี
So we
Alright guys, let's move over to that corner, please, so we don't block other passengers. เดี๋ยวฉันพับกล้องก่อนนะ
Can I get one, please?
Let's go over there really quick.
Thank you.
Watch out, guys. Please make room. Please make room. พี่ฟ้าไปตรงที่มีลูกโป่งเหรอ
I don't have any pictures.
Watch out, watch out behind you.
I need to get a. Are you trying to get one from me? Okay, let's go.
โอเค ถึงแล้ว เราสลับกันไหมล่ะ ชาลอตใช่ไหม
It's recording by the
ขอโทษนะทุกคนบางทีพอดีแอดมินมีแค่คน3คนนะวันนี้ เราก็ต้องวิ่งวิ่งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันนะ เมื่อกี้วิ่งไป <laughs> วิ่งไปผิด gate เนาะ เสียงนุ่มนิ่มมากขอบคุณนะเพิ่งตื่นอ่ะ <laughs> หลับมาในเครื่องบินเต็มที่เลยจ้า แฟนคลับมาเยอะมากนี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ลูกโป่งลอยติดเพดานไปแล้ว
This was the very first video that I did last year. And then this is Show Me Love. So
เขาเป็นคน react ให้ ใช่ เขา react ตั้งแต่อิงลอดแล้วค่อยมา Show Me
In the front or the back, it doesn't matter.
เห็นไหมเนี่ย เห็นหัว โอ้ใกล้ ขอโทษ ขอโทษ ใกล้ไปนิดนึง
Why am I on this side now?
พี่ฟ้าได้อุ้มน้องหมาอีกแล้ว ขอถ่ายรูป
ขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งขอรูปหนึ่งตะกี้วิดีโอ
ยังเอากลับว่าหล่อมากเลยดูดิ
อุ๊ย <laughs> อยากเอากลับแล้วหนึ่ง She wanted to take it home.
Yeah, I know. You can take me too.
<laughs>
Yeah. He's my baby. I love him. Just kidding. Can we take a video? But we can visit you. And he can stay with you for a while.
พี่ฟ้าเอากลับโรงแรมไหม
ให้น้อง say hi แต่ว่าเข้าไปไม่ได้
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ ขอนิดนึง
Stay with you.
เอากลับจริงแล้ว <laughs> หนึ่ง Can she take to the hotel?
And then he's super heavy.
Another doggy. Let's go back. Go back.
Do you wanna go back to Thailand?
He doesn't. He's very comfortable with you.
พี่ขอถ่ายรูปหมู่กับแฟนคลับ
You're gonna have like dog hair.
Everyone,
Group photos, everyone.
Take a photo. มีโต้อีกนะ
วิกกี้ได้แล้วนะ
My bag, my bag.
Move back a little. Come on in. ใช่ สวยตัวจริงสวยกว่า อะไรนะ
Go to the center, right?
ในกล้อง
ตัวจริงสวยกว่าในกล้องโอเค แฟนคลับต้อนรับอบอุ่นมากจ้า
ร้อนเหงื่อแตกเลยจ้า
ร้อนเลย เออ ไม่ใช่ละ
พอแล้วไหม
อ่ะอยากเป็นหมาแล้วหนึ่ง Guys, what? ตัวจริงสวยกว่าในตู้เย็น โอเค
อยู่ในตู้เย็นแล้วหนึ่ง
ถ้าได้ช่องฟรีตอนนี้จะดีมากเพราะว่าร้อนมาก อุ้ยพี่ฟ้าใส่หมวกแล้ว Back up, please. Group photos. Another group photos.
Okay, cheese.
ฟ้า
พี่ฟ้าใส่หมวก
โอเค
ไหนไรบอกว่าพี่ฟ้าใส่หมวกแล้วหล่อมาก โอเค
One more. โอเค
Oh my god, my bag.
Yes.
ใช่เมืองคาวบอยครับ
Wait, one, two, three. Yeah.
โดนบังเนาะ แล้ว กระเป๋าไม่ต้องเอาแล้วเนาะ
You want to take a picture?
They're like, we're gonna kick people out, so we're gonna
I lost my cousin. Where'd she go?
เห็นนะว่าทุกคนแซวอยู่ ชาลอตไม่ได้ confuse นะ ชาลอตไม่ได้งงนะว่าคนละแอดมินนะ ไฟฟ้าหายไปแล้ว พี่ฟ้าจะไปแล้วใช่ไหม
Oh, cute, cute.
พี่ฟ้าจะเอาหมา กลับบ้านแล้ว พี่ฟ้านะคิดถึงเกียว
Oh, his eyes.
Okay, where are you?
I'm here.
Over here.
Yeah.
เดี๋ยวมันก็มา
Oh, look at this. She's gonna win the millions.
Big money.
เสียเบิ้มเสียเบิ้ม พี่ ฟ้า
I got you. I'm right here.
You're so cute.
You want a picture?
Yes. Okay, wait, wait, wait. She turned. Just
It's okay, one second.
She comes back.
<laughs> Yeah, you're good.
We go to concert, right?
Yeah.
Yes.
เราถามว่าไปคอนเสิร์ตไหม
Ask her, she'll look.
พี่ฟ้ามันมีลอตเตอรี่ที่เป็นในนี่ด้วยนะ ที่เป็นเหมือนแบบใบอะแล้วมันได้ลุ้น130 ล้านนะ มาอีกแล้วลอตเตอรี่
Hold on.
Oh, great. I really need to be there.
Let's go. They gotta go.
I got one.
Oh, you got one?
Yes, here you go.
Thank you.
ไปแล้วทุกคน พี่ฟ้าต้องไปแล้ว They have to go. Bye. ลงไลฟ์แล้วนะทุกคน bye bye ลงไลฟ์แล้ว